เฮ้ยวิ่งหมื่นโล
สวัสดีค่ะ อยู่กับกาฟิลนะคะ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียวมีของเข้าใหม่มาเมื่อเช้านะคะ เป็น CBR 1000 Double R นะคะ ตัวนี้ปี 2018 ในตลาดหายากมากนะคะ แทบจะมีแค่ร้านเรามั้งคันเดียว หายากมาก แต่งให้ครบแล้ว มีท่อ AR แท้จากยุโรป
อืม
ที่ตั้งล้อ กันอะไรนะ กันเบรกใช่ปะ
นี่เหรอใช่
ชิวหน้า คาร์บอน ถั
อุ้ยของแต่ง
งสติกเกอร์คาร์บอน ถังน้ำมัน
ครอบเหรอ
คันนี้โคตรสวยเนียบด้วย
สวยสวย อุ้ยทำไมตัวใหญ่อะ
สีแบบดุดัน
อืม ตัวใหญ่มาก
เสียงก็เพราะ สวยสุดๆ คันนี้ในตลาดนี้หาไม่ได้แล้วนะ มีที่นี่ที่เดียวนะ โคตรเท่ ราคานี้ให้ไปเลย 399,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจโทร 0926684201 หรือทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว